มาครับศึกดวลรอบชิงชนะเลิศ Nobody ปะทะ Highland นะครับศึกดวลของราชาใต้ดิน UR ที่แท้ true นะครับผมบอกเลยว่าการที่ไฮไลท์เนี่ยเจอบาจิเกนไฮไลท์จัดๆไปดูไลฟ์ย้อนหลังกันได้นะครับเจอจีน่าวูดเดี๋ยวกดให้ดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับผมแต่วันนี้เรามาดูรอบชิงกันก่อนจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ไปครับตรงนี้มา ไฮแลนด์ขั้วลีแบบมายาวอยู่อย่างยาวนานงานการแต่ว่าเราเปิดก่อนแล้วฟูบุกิเราติด stun อีกแล้วแต่ราชาไทยลึกเขาก็ติด stun เช่นกันแต่ฟูบุกิเขาไม่ติด stun อย่างนี้แล้วลามามาก่อนเลยครับเป็นซอมบี้แมนครับเปิดมาตรงนี้ครับระเบิดเพี้ยแน่นอนครับอ๋อแต่เราก็ stun เราก็ข่มขู่ใส่ลาใส่อัศวินจักรกลเช่นกันครับแล้วราชาใต้ดินป่าดมาตรงนี้โอ้โหได้ติด stun ครับ ติดข่มขู่ครับตรงนี้โอ้โหโดนไล่ ulti มาก่อนครับมาครับตรงนี้เอาละครับเราโดนข้าม turn ไปอย่างรวดเร็วแน่นอนแล้ว Goketsu มาแทนราชาทะเลลึกนะครับเพื่อเป็นทีมถึกเลยมาเจอในศึกดวลไร้ที่สุดนะครับเพราะว่าเขตศึกดวลไร้ที่สุดมันจะวัดกันที่ เอช พี ไงล่ะใครเลื่อนเหลือเยอะกว่านะครับชนะนะครับ เพราะมันเอาลงกันยากมากนะครับแถวหน้าแถวหลังผมนี่ nobody นี่เลือดห้าสิบล้านกันทั้งนั้นครับนี่กาสนายเปี้ยงมาตรงนี้ฟุบุกิติดโล่ไปเลยครับฟุบุกิบอกว่าไม่ได้เล่นเลยว่ะตรงนี้ transform ซิลเวอร์แล้วปาดใส่อัศวินจักรกลเช่นกันครับเอาแล้วครับตรงนี้เราก็ปาดสดใส่ซอมบี้แมนด้วยอันนี้สำคัญมากเลยครับเราปาดอัศวินจักรกลพร้อมกับซอมบี้แมนพร้อมกันนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เดี๋ยวได้ดูเลยครับราชาใต้ดินของเราจะฟรีนะครับราชาใต้ดินของเราจะไม่เสียเลือดเลยนะรอดูได้เลยครับราชาใต้ดินของเขาสวนคืนกลับมาครับตรงนี้ครับเลยติด stun กันไปแล้วโชคดีครับที่ฟูบุกิของเราไม่ติดข่มขู่ครับและเข้าสู่ turn ที่สองด้วยความรวดเร็วเพราะติดข่มขู่กันไปบนแล้วติดติดมาอีกรอบนึงครับปาดมาตรงนี้ติดข่มขู่ไหมไม่ติดครับสวยงามจัดๆจริงๆแล้วก็นี่กาสนายไม่ยังกระซิงแพ็กโตมาอย่างรับแรงกระแทกไหวอยู่ครับเพราะเรามีโล่ของ Goketsu อยู่แล้วรอดูเลยครับว่าโล่หายแล้วระเบิดฟูกิจะแรงขนาดไหนที่ทำให้เราลงไปนอนกองกับพื้นเลยหรือเปล่าแล้วมาตรงนี้ครับระเบิดพีก็มาติดโล่กันทุกตัวครับมาครับจิงโจ้จิงโจ้ครับคากิดูจินุกตาจะราชาทางใต้ดินมาตรงนี้ครับติดมาแล้วไม่มีลูกไฟใช้โอ้โหจบเลยอย่างนี้คือจบครับอย่างนี้คือจบก็สนามแรงปิดมา ลบโล่ไปอีกทีนึงแล้วราชาใต้ดินป่ามาอีกทีนึงติดข่มขู่ครับราชาใต้ดินแล้วติดข่มขู่เปียงมานี่แค่สนาอีกสองร้อยกว่าล้าน damage แล้วติดโล่แบบโล่เยอะจัดๆจริงๆแล้วนี่แค่สนาขอเปียงไปอีกทีโอ้โหยัดอยู่ฝ่ายเดียวติดโล่ไปห้าตัวครับแต่ราชาโอ้โหระเบิดไปหมดครับโอ้โหโอ้โหลงไปนอนลงไปนอนลงไปนอนติดโล่ลงไปนอนติดโล่ลงไปนอนติดโล่ ราชาใต้ดินขออีกทีนึงตรงนี้โอ้โหติด stun รัวๆครับติดข่มขู่รัวๆครับติดข่มขู่รัวๆตรงนี้เข้าสู่ turn ที่สามซอมบี้แมนลุกขึ้นมาถ้าจะลงไปนอนกองกับพื้นแล้วขอใต้ดินมายัดหน้ามาอีกทีหนึ่งลงไปนอนแล้วเลยจะยัดมาจากดีกาสันแดงและซีแพคโตมาตรงนี้หน้าหูยอัศวินจักรกลไปหวานแล้วขอปาดหน่อยขอปาดใส่แถวล่างตรงนี้มาครับติดโลกครับราชาทะเลลึกเดี๋ยวรู้รู้จักเลยเดี๋ยวรู้จักตรงนี้ ซอมบี้แมนเควียงจามขวานมามาครับเดี๋ยวดูได้เลยครับสิบ turn มีอยู่จริงครับสิบ turn มีอยู่จริงจิโกโยจิมาราชาใต้ดินเรายังยืนได้อยู่แล้วปาดไปขอชีวิตฟุบุกิติดโล่หน่อยขอฟุบุกิติดโล่หน่อยติดโล่ไปแล้วครับเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักลีกาสนายปากซีเพียงมาอีกทีหนึ่งราชาทะเลลึกแรงจัดๆจริงๆอัศวินจักรกลไปหวานอีกรอบแล้วปาดไปที่แถวกลางติดโล่ครับซอมบี้แมนสนามแรงบิดมาจิงโจ้จิงโจมาต่อไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเลยติดข่มขู่นี่กาสนาเออไปไปเหอะไปไปเหอะไปไปเหอะตรงนี้ไปไปเลยไปไปเลยแล้วปาดไปปาดไปตรงนี้อืมฟุบุกิไปหวานละหนึ่ง ฟุบุกิไปหวานละหนึ่งปาดมาครับขอปาดแถวล่างเลยครับจังหวะนี้ขอไปปาดแถวล่างเลยครับมาครับปาดแถวล่างหน่อยปาดแถวล่างหน่อยไปครับตรงนี้ไปอ้าวราชาใต้ดินไปหวานแล้วครับจังหวะนี้ราชาใต้ดินไปหวานแล้วไงปาดไปคืนกลับไปซอมบี้แมนลงไปนอนซะซอมบี้แมนลงไปนอนซะแล้วมาครับตรงนี้ จักรพรรดิเด็กครับใส่อัศวินจักรกลแต่ยังยืนไหวยังยืนไหวยังยืนไหวตรงนี้มาเข้าสู่ turn ที่สี่ turn ที่สี่มาแล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมาพร้อม buff สนามแรงบิดและแรงจัดๆซอมบี้แมนฝืนฝูเลื่อยขึ้นมาจามขวานไปตรงนี้ราชาใต้ดินเราติดข่มขู่อยู่ก็จริงแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว turn ที่ห้าเดี๋ยวเราได้ stun ครับ turn ที่ห้าเดี๋ยวเราได้ stun แน่นอนซอมบี้แมนลุกขึ้นมาจามขวานใส่อัศวินจักรกลอัศวินจักรกลเรายืนได้อยู่ครับระเบิดเพียกันมาแล้วหายล้าง stun เอาราชาทะเลลึกไม่ไหวครับแล้ว Transform Silver ปาดใส่อัศวินจักรกลไม่เป็นไรครับอัศวินจักรกลเรามีชีวิตอยู่แล้วขอปาดขอปาดไปที่แถวกลางครับปาดไปตรงนี้ครับลงลงไปนอนครับซอมบี้แมนติดโล่ไปแล้วสำหรับอัศวินจักรกลแล้วปาดอีกทีหนึ่งติด ทนทานครับตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวครับให้เขาปาดมาใส่อัศวินจักรกลแล้วแล้วอัศวินจักรกลเราไปปาดเด็กเขาตุยครับอันนี้เรามีลุ้นเลยครับอันนี้เรามีลุ้นเลยครับเพราะเรายื้อจนถึงสิบ turn แน่นอน มาครับตรงนี้ไปครับซอมบี้แมนครับขอฟื้นฟูเลือดขึ้นมาครับตรงนี้เอาละครับต้องลุ้นให้ซอมบี้แมนของเขาไปหวานด้วยเร็ววันด้วยนะอันนี้เราก็จะได้เปรียบครับ อันนี้ก็จะได้เปรียบเพราะอะไรเพราะว่าเพราะเกิดอัศวินจักรกลปาดใส่เด็ก เด็กก็ตุยถ้าเราได้ปาดใส่อัศวินจักรกลซอมบี้แมนก็ตุยครับแล้วนี่ฮะคนที่ฟรีคือตัวนี้ครับคนที่ฟรีคือตัวนี้ครับราชาใต้ดินของเราครับราชาใต้ดินของเราคือฟรีครับไม่ลดเลือดครับไม่ลดเลือดครับปาดไปตรงนี้ไป ไปละหนึ่งไปละหนึ่งมาอีกปาดคืนกันไปปาดคืนกันมาแน่นอนปาดคืนกันไปคืนมาเราต้องไปที่เด็กครับเราต้องไปที่เด็กครับดีครับไปที่เด็กครับดีมากครับไปที่เด็กครับให้เด็กติดโล่ให้เร็วที่สุดครับให้เด็กติดโล่ให้เร็วที่สุดแล้วสนามแรงปิดมันนี่คือ turn ที่หกแล้วนะเล่นคือ turn ที่หกแล้วมาครับจอบบี้แมนจามขวานมาตรงนี้แล้วระเบิดเพี้ยไปครับไม่มี stun แล้วนะไม่มีข่มขู่แล้วนะเพราะว่า turn ที่หกแล้วนะครับไปครับมาอีกทีนึงครับไล ulti มาอีกทีนึงเราต้องรีบให้จักรพรรดิเด็กไปหวันให้เร็วที่สุดนะครับไม่ก็ซอมบี้แมนไปหวันก็ได้นะครับซอมบี้แมนไปหวันเด็กไปหวันครับเราชนะแน่นอนเราชนะกันด้วยเลือดครับไปครับจิงโจ้จิงโจ้มาครับตรงนี้ ระเบิดเพี้ยอ้าวซอมบี้แมนลงไปนอนครับ Transform Silver ของเราไปหวันหนึ่งทีขอเกิดขึ้นมาแล้วป่าใส่เด็กครับขอเกิดขึ้นมาแล้วป่าใส่เด็กครับแต่ไม่ป่าใส่เด็กป่าใส่อัศวินจักรกลโอ้โหนี่ป่ากันไปป่ากันมาแน่นอนป่ากันไปป่ากันมาแน่นอนปึ๊บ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 ขอป่าใส่เด็กขอป่าโอ้โหแต่นี่ turn ที่หกชีวิตอัศวินจักรกลเราจะหมดก่อนครับชีวิตอัศวินจักรกลเราจะหมดก่อนแล้วเด็กติดโล่ไปอีกแล้วครับเลือดเราเยอะกว่านะตรงนี้เลือดเราเยอะกว่าครับปาดไปครับปึ๊บมาโอ้โหแล้วเกิดขึ้นมาใหม่อีกทีนึงแล้วอัศวินจักรกลของเรามันอาจจะชีวิตอาจจะหมดก่อนครับชีวิตเราอาจจะหมดก่อนแล้วหมดแล้วโอ้โหหมดแล้วก็ซวยครับหมดแล้วก็ซวยต้องทนทานให้ไหวครับทนทานให้ไหวครับจะไหวหรือเปล่าก็ราชาใต้ดิน turn ที่เจ็ดครับ turn ที่เจ็ดจะไหวหรือเปล่าก็มาดูกันจะไหวไหมครับถ้าไหวก็ชนะถ้าไหวก็ชนะแค่นั้นเลยโอ้โหไม่ stun สักสิบ turn ไปเลยวะ <laughs> ไม่ไม่ stun สักสิบ turn ไปเลยวะฮะข่มขู่เออซอมบี้แมนลุกขึ้นมาครับจามขวาน อืมไม่น่าไหวแล้วป่ะเขามีอยู่สามตัวเราอยู่มีแค่สองตัวแล้วจิงโจ้จิงโจมาตรงนี้จักรพรรดิเด็กลดเลือดเลือดลดอยู่รีเลือดขึ้นมาแล้ว Transform Silver ใส่ มาครับใต้ดินเรายืนไหวครับใต้ดินเรายืนไหวครับจะยืนไหวจนถึงสิบ turn เลยหรือเปล่าครับจะยืนไหวถึงสิบ turn ไหวหรือเปล่าครับ มาครับตรงนี้ โอ้โห ซอมบี้แมนติดกันหนำครับซอมบี้แมนขอจามขวาน จามขวานระเบิดเพี้ยจิงโจ้จิงโจ้ ลดเลือดไปก่อนแล้วเลือดเหมือนจะไม่ค่อยลดเท่าไหร่ มาครับจามไปเรื่อยๆจามไปเรื่อยๆ มาครับจามมาต่อจามมาต่อยื้อไปยื้อไป turn ที่แปดจิงโจ้จิงโจ ถ้าเกิดเรารับอัศวินจักรกลไหวใน turn นี้ turn หน้าอาจจะไหว turn หน้าจะไหวไหวไหมไหวครับไหวครับตรงนี้ไหวครับ ไหวจัดไหวจิว เฮ้ยเลือดเราเยอะกว่าเนี่ย เลือดเราเยอะกว่านะครับเลือดเราเยอะกว่าหรือเปล่าเฮ้ยเลือดเราน้อยกว่าว่ะเขารีเลือดขึ้นมาครับ เราต้องจามครับเราต้องจามให้ได้ครับ ระเบิดเพี้ยจิงโจ้จิงโจมาต่อโอ้โหจะไหวหรือเปล่า เฮ้ยเลือดพอๆกันเลือดพอๆกัน เลือดพอๆกัน ยังไงดีซอมบี้แมนมาไม่มี damage โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ turn ที่เก้าใครเป็นแชมป์ก็ได้จังหวะนี้ใครเป็นแชมป์ก็ได้บอกเลยมันสูสีมากสูสีมากปาดมาเข้าไหมไม่เข้าเอาแล้วไม่เข้าฮะ ไม่เข้าฮะแต่เขารีเลือดครับ มาครับ turn ที่สิบครับจะยื้อไปถึงเมื่อไหร่ครับ จะยื้อไปถึงเมื่อไหร่ครับปาดมาตรงนี้ เลือดเราเยอะกว่านะเลือดเราเยอะกว่านะตรงนี้ เลือดเราเยอะกว่าครับแต่ว่าเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อัศวินจักรอย่าพึ่งไปหวานโอเคดีมากทิ้งไปอย่างนั้นแหละทิ้งไปอย่างนั้นเลย ทิ้งเลือดไปอย่างนั้นเลยครับเราชนะได้ครับเลือดเราเยอะกว่าครับว่าอย่าอย่าตายนะอย่าตายนะไม่ตายดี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 รีบขึ้นมานิดนึงชนะแล้วอย่างงี้ อย่าเพิ่งตาย โอเค ชนะ ชนะ เลือดเยอะกว่าเว้ย วัดกันที่เลือดไงล่ะไอ้หนุ่มโอ้โหสุดยอด ราชาใต้ดินแม่งขวาชัยว่ะ โอ้โห กดไลค์กด subscribe กันเยอะๆด้วยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงๆแล้วขอบคุณไฮไลท์มากๆที่ทำให้สีสันเกมนี้มันยังมีคงอยู่ต่อไปยินดีกับพี่บัตโนบอดี้นะครับขอบคุณทีมงานจริงๆที่ปั้นทีมมาได้มาสุดขนาดนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย